เมื่อไหร่พวกหนูจะได้กิน KFC บ้างคะแม่
โหก็มันแพงนี่ลูก
ถ้าแม่ไม่มีปัญญาซื้อ KFC แม่ก็ไม่มีปัญญาเป็นแม่ของพวกหนู
หืมน่ากินจัง แบบเนี้ยสวรรค์ชัดๆไม่ต้องกลับบ้านก็ได้
อ้าวคุณแม่ คุณแม่จะมานั่งด้วยทำไมคะ
อ้าว ก็โซฟามีต้องกว้าง ให้แม่นั่งด้วยสิลูก
แต่ว่าคุณแม่ยังไม่ทำกับข้าวให้พวกหนูกินเลยนะคะ
อ้าว อยู่ในห้องครัวก็มีปิ้งไก่อยู่นี่ลูก
ฮะ ปิ้งไก่อีกแล้วเหรอคะแม่ หนูอยากกิน KFC มากกว่า วันไหนวันไหนก็กินแต่ปิ้งไก่อะเมื่อไหร่พวกหนูจะได้กิน KFC บ้างคะแม่
โหก็มันแพงนี่ลูก แม่ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ถ้าแม่ไม่มีปัญญาซื้อ KFC แม่ก็ไม่มีปัญญาเป็นแม่ของพวกหนู
ใช่ค่ะ อย่ามานั่งใกล้พวกหนูเลย จะไปไหนก็ไปเถอะแม่
เฮ้ยปิ่นมุกพูดกับแม่แรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แรงเกินไปหรอก แม่ก็ต้องโดนแบบนี้ซะบ้าง
ใช่
หนีออกจากบ้านดีกว่า ไปพร้อมกับเวฟแต่งเต็มระบบสีน้ำเงิน อยู่ใน KFC ดีกว่า KFC สาขานี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมง มีทั้งแอร์เย็นๆ แล้วก็มีของกิน เราอยู่นี่ได้หลายวันเลย หืม น่ากินจัง กดซอสเองได้ด้วยอ่ะ หืม หืม KFC อร่อยจังเลยอ่ะ แบบเนี้ยสวรรค์ชัดๆ ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ คิดถึงลูกจัง ของอร่อยอร่อยแบบเนี้ย อยากให้ปิ่นมุกใบหยกได้กินด้วยจังเลย แต่ปิ่นมุกใบหยกใจร้ายกับเรานี่นา แต่ยังไงก็เป็นลูกของเรา ซื้อกลับบ้านไปให้ปิ่นมุกใบหยกดีกว่า อ้าวลูกๆ
คุณแม่ แม่ไปไหนมา
นี่พวกลูกทำอะไรกับคุณอีกแล้วเนี่ย
จริงๆ แม่น่ะหนีออกจากบ้านนะลูกเพราะแม่เสียใจที่หนูว่าให้แม่ แม่ก็เลยหนีออกจากบ้านน่ะ แต่พอแม่กิน KFC สักพัก แม่ก็รู้สึกว่าแม่อยากให้หนูกินด้วย แม่ก็เลยกลับมาบ้านเรายังไงล่ะลูก
นั่นไงนั่นไงปิ่นมุกใบหยกอย่าว่าให้แม่แบบนั้นกำลังทรัพย์เราไม่ค่อยมีเงินเราไม่ค่อยมีเราจะอยากกินแต่ KFC ไม่ได้นะลูกดีแล้วล่ะที่กลับมานะคุณกลับมาพร้อมกับ KFC ด้วย
ขอบคุณค่ะแม่ พวกหนูไม่น่าพูดแบบนั้นกับแม่เลย ต่อไปนี้พวกหนูจะระวังคำพูดให้มากขึ้นค่ะ
พวกหนูขอโทษค่ะคุณแม่
ดีแล้วล่ะลูก
เด้ออันเดออันเนมังกันตนตนบนตันตาปุกันตาปริยันตน
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอนวู้ฮู้